สวัสดีค่ะ มาฟังเคล็ดลับสุขภาพดีๆกันนะคะ วันนี้นำก็มีเคล็ดลับสุขภาพดีๆมาฝากนะคะ นอกจากทานคีเฟอร์แล้วนะคะ คีเฟอร์ทานทุกวันนะคะ พยายามทานทุกวันให้ต่อเนื่อง เพราะว่าเขาคือโปรไบโอติกนะคะ อย่างที่สองคือทานอาหารเนี่ยให้น้อยมื้อลงหน่อย เราไม่จำเป็นต้องทานอาหารสามมื้อนะคะ ไม่จำเป็นต้องทานอาหารมื้อเช้า มื้อกลางวัน และมื้อเย็น ไม่มีความจำเป็นค่ะ นำในสองปีที่ผ่านมานำปรับการกินของนำให้เหลือมื้อหลักๆนะคะ เพียงหนึ่งมื้อ แต่ตอนนี้นำยังรักษาเวลาไม่ได้ว่าจะทานเวลาไหนนะคะ อย่างเช่นบางวันเนี่ยนำก็ทานตั้งแต่เก้าโมงเช้า สิบโมงเช้าเลยนะคะ หรือบางวันไม่มีเวลาทานเลย มีคลาสโยคะเต็มจนถึงเย็นเนี่ยนำก็จะกลับมาทานมื้อหลักของนำเนี่ย อ่าหลังหกโมงเย็น หลังหนึ่งทุ่ม คือหรือหลังจากการที่คลาสโยคะคลาสสุดท้ายเนี่ยจบไปแล้วคือทั้งวันเนี่ย ไม่มีเวลาทานเลย แล้วนำก็ด้วยความที่เวลาที่มีคลาสโยคะเต็มวันเนี่ยจะไม่สามารถแบ่งช่วงไหนมาทานได้ เพราะว่าเวลาที่นำฝึกหรือนำสอนก็ตามทีนะคะ ท้องก็จะคือจะแน่น ท้องจะยุจะแน่นแบบไปด้วยอาหารไม่ได้นะคะ ทำให้เป็นการที่ฟอร์สร่างกายไปโดยอัตโนมัติว่า เหมือนทำ ไอ เอฟ อะค่ะ แต่นำยังเป็น ไอ เอฟ ที่ไม่ตรงเวลานำอ่าตรงนี้นำก็รู้ในส่วนของนำนะคะ แต่ว่านำอะทานอาหารมื้อหลักๆตอนนี้เหลือเพียงมื้อเดียวแล้ว แล้วก็ มื้ออื่นๆเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ทานเลยนะคะ นำยังไม่มีวินัยในการทานตรงนี้นะคะ นำก็ทานเป็นผลไม้ เป็นผลไม้คือทุกชนิดเลยค่ะ จะเป็นกล้วย เป็นฝรั่ง เป็นมะม่วง everything jingle bell เลยที่นำทาน คือน้ำทานเป็นผลไม้ทั้งวันนะคะ แล้วอย่างที่สาม อันนี้จะเป็นแบบ เคล็ดนำว่าน่าจะเป็นเคล็ดดีๆนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ผ่านมาหลายๆปีที่นำทำมาเนี่ยนะคะ ก็นำก็ยังไม่เคยป่วยเลย แล้วก็สุขภาพเนี่ย เวลาเรา เช็คจาก เช็คจากความเป็นไป เช็คจากพฤติกรรมของเราในทุกวันในชีวิตเนี่ยนำรู้สึกว่าสุขภาพนำดีมากๆเลยในช่วงที่ผ่านมานะคะ อันนี้เราเราอยู่กับตัวเราเองตลอดเวลา เราย่อมจะรู้ตัวเรานะคะ ว่าเรามีสุขภาพภายในเนี่ย ความแข็งแรงหรือพลังงานข้างในเนี่ยเขาออกมาดีขนาดไหนนะคะ ซึ่งตรงนี้นำรู้สึกว่าเขาเป็นพลังงานที่ดีมาก จากเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ นำจะมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการทานอาหาร หรือมื้ออาหารนะคะ นำมองว่าพลังข้างในของนำอ่ะมันไม่ค่อยโอเค ไม่ค่อยมี มันจะไม่ค่อยเบิกบาน ไม่ค่อยแฮปปี้ จะต้องอาศัย นม อาศัยกาแฟหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการทำให้รู้สึกว่าข้างในมันตื่น มัน wake up จากข้างในนะคะ แต่ตอนเนี้ย ณ ปัจจุบันตอนนี้ยังไม่ใช่เลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ใช่ หลังจากที่ออกกำลังกายปรับเปลี่ยนอาหารแล้ว อันนี้ตอนนี้กำลังเพิ่งจะเริ่มนะคะ ทานกำลังจะเริ่มทำกระชาย น้ำกระชายค่ะ กำลังลองทำดู แล้วก็ตอนนี้กำลังศึกษาสูตรต่างๆนะคะ นำจะพยายามทำให้ออกมาเนี่ยเป็นรูปแบบที่ดีที่สุด ซึ่งอันนี้ก็ต้องโม้เล็กๆว่า เวลาที่ยังไงก็ตามทำเสร็จออกมาแล้ว คนที่จะได้ชิมกับของนำก็คือต้องเป็นคนที่ฝึกโยคะกับนำนะคะ ก่อนเป็นแบบหน่วยแรกๆก่อนที่จะได้ทานเหมือนตอนที่นำทำคีเฟอร์ค่ะนำก็จะให้น้องๆเนี่ยที่ฝึกโยคะกับนำทานคีเฟอร์ด้วยนะคะ แล้วก็จนตอนนี้ทุกอย่างก็งอกงามพัฒนามาเป็นอย่างดีทุกคนทานคีเฟอร์ รู้จักคีเฟอร์ แล้วก็รักคีเฟอร์มากๆเลยเหมือนนำเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังคิดจะทำกระชายค่ะ แต่จะมองสูตรว่า จะทำยังไงดีให้ให้เขาเป็นน้ำผลไม้ เรียกผลไม้ไหม เป็นแบบว่าพืชผักที่ดีกับร่างกายแล้วก็รสชาติเนี่ยเหมือนแบบ กินง่ายๆหน่อยนะคะ คนปกติเนี่ยจะกินง่ายๆหน่อยก็คือไม่มีรสขมหรือรสขื่นของเจ้าตัวกระชายมากนะคะกำลังจะดูว่าจะต้องใส่อะไรเพิ่ม ใจเล็กๆคิดถึง Apple Cider Vinegar ค่ะว่าจะเอามาใส่คิดว่าจะโอเคไหมอะไรเงี้ยเล็กๆคิดถึงนะคะ คิดถึงแทนมะนาว แต่ว่าไม่รู้ว่าจริงๆแล้วพอใส่แล้วรสชาติเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ยังยังไม่รู้อะไรเลยเหมือนกัน ก็ต้องลองชิมดูลองทำขึ้นมาดูนะคะ อ่าเมื่อกี้เราคุยเรื่องอย่างที่อย่างที่หนึ่ง ทานคีเฟอร์ อย่างที่สองอาหารเนี่ยปรับเปลี่ยนให้เหลือหนึ่งมื้อนะคะ แล้วก็ detail เรื่องอาหารอีกนิดนึงนะคะอ่ายิ่งพออายุเยอะๆแล้วเนี่ยพยายามทานเนื้อสัตว์หรือสัตว์เนื้อแดงให้น้อยลงนะคะ อันนี้จะเป็นการดีกับร่างกายมาก แล้วก็ไม่ต้องห่วงค่ะว่าเราจะหาโปรตีนจากไหน โปรตีนเนี่ยนำได้จากไข่นำยังทานไข่อยู่นะคะ แล้วก็ในผักใบเขียว ตอนนี้มีงานวิจัยออกมาแล้วว่าในผักใบเขียวยิ่งใบเขียวปี๊ดๆเลยเนี่ยค่ะ ก็จะยิ่งมีโปรตีนสูงมากๆเลยนะคะ อย่างที่สามนะคะ วิตามินดี นำไม่ได้แนะนำให้ทานวิตามินดีจาก เออ แคปซูลหรือว่าสารเคมีนำให้วิตามินดีจากแสงแดดค่ะ นั่นคือเราต้องตากแดดค่ะ ตอนนี้ด้วยความที่นำไม่ได้ไม่ได้เดินในการที่จะเข้าหมู่บ้านไปสอนอย่างเงี้ยนำไม่ได้เดินไม่ได้ใช้วินมอเตอร์ไซค์นะคะ ตอนนี้นำขับรถ สิ่งที่นำขับรถแล้วเนี่ยสิ่งที่จะไม่ได้เลยคือแสงแดดนะคะนำก็พยายามใส่เสื้อแบบนี้ค่ะครับ คือให้เห็นว่า แขนเนี่ยโดนแดด หน้าโดนแดด ตัวโดนแดด และนำก็ไม่เคยทาครีมกันแดดเลย ไม่เคยเลย หน้านำไม่เคยใช้ครีมกันแดดเลยนะคะนำจะมีใช้แต่น้ำมันมะพร้าวนะคะ เอ่อ ไม่เคยทาเลย คือไม่เคยปกป้องผิวจากแสงแดดเลย หน้านำนะคะ แล้วก็คิดว่า อยากจะบอกทุกคนเลยค่ะ ว่าวิตามินดีจากแสงแดดดีมากๆ ซึ่งน้ำเคยพูดไว้แล้วว่ามันก็มีในไข่เหมือนกันนะคะ ที่นำทาน แต่ว่าสิ่งที่หาง่ายกว่าไข่ต้มคือแสงแดดค่ะ แสงแดดเนี่ยค่ะ จะทำให้ผิวหนังเราเนี่ยได้วิตามินดี แล้วเขาจะ ไปทำงานนะคะ ร่วมกับแคลเซียมที่เรามีนี่แหละค่ะเขาจะมาเสริมความแข็งแรงของกระดูกให้กับร่างกายเรานะคะ อยู่ๆกระดูกจะไม่แข็งแรงค่ะ ถ้าเราทานแต่แคลเซียมนะคะ เราต้องทานวิตามินดีเข้าไปด้วยนะคะ ทานนี่ก็คือมาจากอาหาร แต่ถ้าไม่อาหารเนี่ยวิตามินดีจากแสงแดดค่ะ เน้นย้ำเลยนะคะว่าต้องรับให้ได้ทุกวัน คือนำอะเดินตากแดดนะคะนำ นำพยายามตากแดดทุกวันจากในรถหรือจอดรถละ เดินไปบ้าน ไพรเวท อย่างเงี้ย เดินไปฝึกโยคะ เดินไปสอนโยคะอย่างเงี้ยค่ะ นำก็เดินตากแดดก็ชุดนี้เลยค่ะ ก็เดินแบบเนี้ย คือต้องการให้ผิวให้ส่วนใหญ่ของผิวหนังเนี่ยโดนแดดนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องดีนะคะ อย่าหลบแดดค่ะ นำมองนะคะ อย่าหลบแดด เพราะนำอ่ะไม่ได้เคยเป็นฝ้าเป็นกระไฟฝ้าอะไรทั้งหลายแหล่อย่างที่สาวๆกลัวกันเลยนะคะ นำใช้แค่น้ำมันมะพร้าวอย่างเงี้ยค่ะ ในการทาผิว คีเฟอร์ในการรักษาผิวแค่นี้ คีเฟอร์นำก็ใช้ทาหน้านะคะ ที่จะมาเอามาแบบทาเขาจะมีความเป็นกรดอ่อนๆ เช็ดหน้าแล้วแบบทำให้หน้าเราโอเคอย่างเงี้ยนะคะ ลองดูค่ะ สามวิธีเนี้ยจะทำให้เรา นำมองว่าผิวดี สุขภาพดี สุขภาพแข็งแรง นำมองสุขภาพแข็งแรงนะคะ ออกมาจากภายในอะค่ะ สุขภาพจะแข็งแรง จิตใจแข็งแรงเบิกบาน ทุกอย่างออกมาจากภายในหมดเลยนะคะ แล้วจะสะท้อนออกมาที่ภายนอก นำจะไม่เน้นย้ำเรื่องครีมบำรุงผิวหรืออะไรนะคะ นำจะเน้นถึงความเป็นธรรมชาติ สิ่งที่เรากินเข้าไป แล้วก็สิ่งที่เราเนี่ยปรากฏออกมาเป็นรูปกายภายนอกว่าเออผิวฉันเป็นแบบนี้นะ ร่างกายฉันเป็นแบบนี้นะ หลังจากที่กินแบบนี้และทำแบบนี้ ลองดูนะคะ สามสิ่งนี้ดีมากๆกับชีวิตเราค่ะ